ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Franchise ขายดี เอ็มมิวนมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นมสดแท้สูตรอร่อย พร้อมขนมปังสังขยา ไม่ว่าใครกินก็ติดใจ ลงทุนน้อย คืนทุนไว ลงทุนแค่หลักหมื่น ขายง่ายกำไรดีดี เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามารถเปิดร้านได้ทันที อุปกรณ์พร้อมขาย เป็นเจ้าของร้านนมสดเอ็มมิวได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม ห้า เก้า หก หก สาม ช่วงทำเลขายดี สนับสนุนโดย ชีวาบิสโฮม โฮมออฟฟิศ สี่ชั้นครึ่ง เหมาะสำหรับ เอส เอม อี และ Franchise คุ้มสุดๆ ในย่านถนนเอกชัยบางบอน ไม่ต้องซื้อก็เริ่มธุรกิจได้ เช่าตรงกับโครงการไม่ต้องผ่านใคร เริ่มต้นเพียงเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมที่จอดรถสะดวกสบาย รีบจองด่วนเพียง ห้า ยูนิตเท่านั้น โทร ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า
สิบ อาชีพมาแรงในยุค Disrupt ยุค Disrupt นั้นถือเป็นยุคที่เปลี่ยนผ่านให้มนุษย์ทุกคนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมากขึ้น และนั่นส่งผลให้ผู้คนส่วนใหญ่ต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกสมัยใหม่มากขึ้นค่ะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะทางเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter จะพาทุกท่านพบกับ สิบ อาชีพที่มาแรงในยุค Disrupt กัน จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง นักการตลาดนักการตลาดเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มาแรงในโลกยุคสมัยใหม่ที่ต้องมีการปรับตัวและแข่งขันอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ยุค Disrupt แล้ว นักการตลาดเป็นตำแหน่งที่ต้องการอันดับต้นๆขององค์กรตามที่ต่างๆเลยค่ะ สอง เจ้าหน้าที่ให้บริการสามารถพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆได้เจ้าหน้าที่ให้บริการไม่เพียงแค่ต้องทำหน้าที่ในการให้บริการที่ดีกับลูกค้าหรือผู้สอบถามเท่านั้น แต่เจ้าหน้าที่ให้บริการจะต้องสามารถพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆได้ด้วย เพราะเมื่ออยู่ในยุค Disrupt แล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะต้องทำการปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามไปด้วยค่ะ สาม วิศวกร วิศวกรมีหน้าที่หลายอย่างตามที่ได้รับมอบหมาย อย่างเช่น ดูแลอุปกรณ์ภายในองค์กร ทำการวิเคราะห์ คำนวณ ออกแบบ ควบคุม และผลิต ซึ่งหน้าที่เหล่านี้เหมาะกับยุค Disrupt ที่เป็นยุคที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขระบบอยู่ตลอดเวลา สี่ เจ้าหน้าที่บริหารโครงการยุค Disrupt เป็นยุคที่มีการพัฒนาใหม่ๆ โดยเฉพาะโครงการต่างๆ ที่มีแนวโน้มผุดขึ้นมาอีกเรื่อยๆ โดยเจ้าหน้าที่บริหารโครงการนั้น มีหน้าที่ในส่วนของการดูแล ควบคุม ดำเนินและวางแผนโครงการเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ ตำแหน่งนี้จะต้องเรียนจบคณะบริหารธุรกิจเป็นหลักด้วยค่ะ ห้า เจ้าหน้าที่ทางด้านฝ่ายผลิต ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการผลิตยังคงมีแนวโน้มที่เติบโตมากขึ้นในยุค Disrupt ซึ่งมีหน้าที่ในเรื่องของการประสานงานด้านการผลิต และวางแผนให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้ทำขึ้นมามีประสิทธิภาพมากที่สุด และกินระยะเวลาน้อยที่สุดค่ะ หก เจ้าหน้าที่ทางด้านการเงิน โลกการเงินในยุคสมัยใหม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีในการทำธุรกรรม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่การเงินต้องทำหน้าที่ในการดูแลและควบคุมการทำธุรกรรม ไม่ว่าจะเป็นการโอน การถอน สอบถาม หรือร้องเรียนให้เป็นไปอย่างราบรื่น เจ็ด เจ้าหน้าที่ทางด้านการขาย อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายจะต้องใช้ยุค Disrupt เพื่อค้นหาลูกค้าและสร้างโอกาสในการขายให้เกิดประโยชน์ รวมไปถึงทำการบันทึกข้อมูลและความต้องการของลูกค้าเข้าระบบ และสามารถให้คำปรึกษาลูกค้าผ่านช่องทางเทคโนโลยีรูปแบบต่างๆได้ แปด เจ้าหน้าที่ทางด้าน ไอ ที ยุค Disrupt จะเกิดไม่ได้หากขาด ไอ ที เข้ามาช่วยในการเปลี่ยนแปลง โดยเจ้าหน้าที่ ไอ ที นั้นมีหน้าที่ในการดูแลซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ และดูแลความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ เก้า เจ้าหน้าที่ดูแลทางด้านโซเชียลมีเดีย ปัจจุบันโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลต่อยุค Disrupt เป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่ดูแลทางด้านโซเชียลมีเดียจึงมีความจำเป็นอย่างมาก ซึ่งประกอบไปด้วย แอดมินดูแลโซเชียลมีเดีย ฝ่ายวางแผนโซเชียลมีเดีย และฝ่ายเขียนคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียเป็นต้นค่ะ สิบ นักกฎหมาย ยิ่งโลกของเราเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้กฎหมายต้องมีการเปลี่ยนแปลง และต้องทำความเข้าใจ ตีความในรายละเอียดข้อกฎหมายส่วนต่างๆ หากเกิดเหตุที่เกี่ยวข้องต้องใช้กฎหมายขึ้นมา ทางองค์กรจึงต้องพึ่งพานักกฎหมายในการช่วยเหลือเป็นสำคัญด้วยค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ